ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักครับเรื่องราวที่เกี่ยวเรื่องการออกแบบเรื่องการตกแต่งเรื่องสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้นั้นเนี่ย ถือว่าโชคดีฮะเราได้วิทยากร อยู่สองท่านท่านหนึ่งเป็นสถาปนิกอีกท่านหนึ่งก็เป็นมัณฑนากรสำหรับทางด้านมัณฑนากรนั้นก็คืออาจารย์ไพศาลตั้งหวณิชแหละครับ เป็น MD บริษัทดีไซน์เคสจำกัดแล้วท่านก็ยังเป็นอาจารย์ อยู่ที่ม.ศรีปทุมด้วย ส่วนอีกท่านหนึ่งนั้นทางด้านสถาปนิกนั้นเนี่ย คือท่านอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองนะครับ เป็นอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าโชคดีของรายการบ้านแสนรักของเราวันนี้ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ แล้วก็วันนี้นะอาจารย์ผมมีหัวข้อที่จะ เอาไว้สนทนากัน เรื่องของ Luxury Luxury ก็คงเข้าใจนะฮะแหมคือไม่รู้จะทำไงให้มันออก แหมร่ำรวยหน่อยแล้วกัน Luxury นะครับแล้วก็แน่นอนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมVTRตัวแรกกันเลยครับในช่วงของ Talk นะครับเป็นล็อบบี้ของโรงแรม Radisson Blu Plaza ที่กรุงเทพเนี่ยครับเชิญเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับได้ชม VTR นะฮะซึ่งเป็นล็อบบี้ของโรงแรม Radisson Blu Plaza ก็ต้องบอกเลยว่า น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาฟังข้อคิดมุมมองของอาจารย์ทั้งสองท่านดูนะทางด้านมัณฑนากรแล้วก็เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกด้วยนะฮะผมไปที่อาจารย์ไพศาลก่อนแล้วกันอาจารย์ฮะ
เรื่องของ โรงแรมเนี่ย
ครับ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นโรงแรม ในสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีทั้ง
ครับ
chain
ฮะ
แล้วก็พอมาปัจจุบันมันก็มีนอกเหนือไปจาก chain อีกนะ
ครับ
มีแบรนด์ลูกแตกออกมามากมายเราก็มองว่า โรงแรมเนี่ยเป็น Product ตัวหนึ่ง
ฮะ
นะเป็นสินค้าตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็จะต้องมีทั้ง ที่มาจากอุตสาหกรรมโรงแรมเองที่เป็น chain ต่างๆที่มีไปทั่วโลกเนี่ยนะฮะเป็นพันๆแห่งเนี่ย
ครับ ครับ
กับอีกประเภทหนึ่งที่ออกมาเป็นกองทัพย่อย
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่งแบรนด์ตัวแบรนด์เองอย่างเช่นโรงแรมที่เป็น chain เองเนี่ยก็แตกแบรนด์ลูกเหล่านี้ออกมาเพื่อให้ขายสินค้าได้ทุกกลุ่มทุกวัย
อ่าใช่ใช่
นะฮะนี่เป็นหลักการของการตลาดของเขาในปัจจุบันนะฮะ
ครับ
นะทีนี้ใน มาตรฐานของสมาคมโรงแรมเมืองไทยเขาก็จะกำหนดเรื่องดาวไว้เนี่ยสำหรับความหรูหราของแต่ละระดับของโรงแรมเช่น3ดาวควรจะมีอะไรบ้าง
ฮะ อ่า
4ดาวควรจะมีระดับไหน5ดาวไปถึง6ดาวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะฮะอาจจะจัดด้วยองค์ประกอบจัดด้วยสไตล์การตกแต่งจัดด้วย
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ให้กับลูกค้า
ฮะ
รวมถึงลง มาตรฐานเช่นอาจจะมีห้องพัก ห้องอาหารที่มากกว่า3แห่ง4แห่งนะฮะ
อืม
ภายใน1โรงแรมเขาก็จะมีข้อกำหนดของเขานะฮะ
ครับ อืมครับ
รวมถึง วัสดุที่ดีกว่า
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
อันนั้น แล้วในแง่ของสถาปนิกอาจารย์สิงห์ชัยฮะอาจารย์เห็นว่ายังไง
คืออย่างที่บอกที่อาจารย์ไพศาลบอกนะฮะ
ฮะ
พอเป็น chain พับเนี่ยมาตรฐานต้องเป็นของเขาละ
ใช่ครับ
นะครับผมเข้าใจว่า Radisson Blu เนี่ยเป็น chain ของตะวันตก
ครับ
แล้วก็มันมี Radisson Blu
ครับ
Radisson Blu จะเป็น 5 ดาว
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นที่อาจารย์บอก Luxury เนี่ยนะครับมันก็คือเราเห็นจากดู
ครับ
VTR เนี่ย
ฮะฮะ
มันก็ชัดในแง่งานดีไซน์นะอาจารย์
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เน้น space ค่อนข้างกว้างสูงประตูเนี่ยนะครับไม่ใช่ 2 เมตร
ใช่ ฮะ ฮะใช่ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าก็มีการแก้ไขด้วยธีมของสี
ครับ
ทำให้ดูไม่เวิ้งว้างเห็นไหมครับจะมีสีเบรกสีเข้มออกมาแต่ว่าดูโดยรวมแล้วหรูตามคอนเซ็ปต์
ครับครับ ฮะ ฮะ ครับ ใช่
แล้วผมคิดว่าย่านที่โรงแรมอยู่เนี่ยเป็นย่านที่ high ที่สุดละของประเทศไทยถูกไหมครับสุขุมวิท
อ่าใช่ถูกต้องใช่ใช่
นะครับผมคิดว่าสไตล์ที่ออกแบบมาดีไซเนอร์ก็สามารถทำได้อย่าง ตามคอนเซ็ปต์นะครับตามแนวคิด
ครับ ครับ
ก็คงผมคิดว่าอย่างที่ผมเคยเรียนเสมอว่า เราดีไซเนอร์เนี่ยขอให้บอกเป้าหมายนะครับคืออะไร
ใช่ใช่ใช่
ทำได้อยู่แล้ว และที่สำคัญผมคิดว่าความ
ใช่
luxury เนี่ยหรือความหรูเนี่ยมันต้องเน้นที่เนื้อแท้ของ material ด้วย
ครับ อืมใช่
นั้นโรงแรมนี้ชัดเจนที่สุดครับเพราะ material นอกจากดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
ถ้าเราเป็น ดีไซเนอร์หรือเป็นช่างเนี่ยเราจะรู้เลยว่าวัสดุที่ใช้ก็ไม่ใช่หลอกแค่ตา
ครับ อืม ฮะฮะ
ของแท้ของจริงนะครับซึ่งก็น่าสนใจมากครับ
ครับครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปชม VTR อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นช่วงของ Visit นะครับช่วง Visit เนี่ยเรามี VTR ที่จะนำคุณผู้ชมไปชม Vintage อยู่ที่ชั้น 29 ของโรงแรม Radisson Blu Plaza ที่กรุงเทพนี่เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรา ไปชมกันเลยดีกว่านะฮะไม่เสียเวลาเชิญครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 381 8388 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะได้ชมVTRไปแล้วนะครับ ในช่วงของ Visit นะครับเป็นวินเทจอยู่ที่ชั้น 29 ของโรงแรม Radisson Blu Plaza ที่กรุงเทพนี่แหละฮะนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าข้อคิดมุมมองนะฮะของทั้งสถาปนิกแล้วก็ทั้งของมัณฑนากร เป็นอย่างไร ผมไปที่อาจารย์สิงห์ชัยก่อน
ครับอย่างที่ผมเกริ่นในเบื้องต้นนะครับ
นะ ครับ
เขาเน้นความหรูหรา
ครับ
สไตล์นี้มันต้องพื้นที่กว้างๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อาจจะสังเกตว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าจะมีบ้านเนี่ยนะครับท่านจะทำสไตล์นี้อย่างน้อยต้องมี
ครับ
space ค่อนข้างกว้างนะครับ
ครับ
เพราะสังเกตดูจากงานจากวินเทจห้องอาหารเป็น
ฮะฮะ
อาคารเนี่ยนะห้องที่ดีไซน์เนี่ยนะครับประตูจะ
ครับครับ
space จะใหญ่มากเห็นไหมครับจะกว้างสูง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วธีมสีก็เป็น monotone คลุมไว้นะครับแล้วก็
ครับ ฮะฮะ
แสงเนี่ยมันจะเป็น indirect ทั้งหมด
ครับ
นะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่อบอุ่นนะอาจารย์
ครับ
คือผมว่าสไตล์นี้ ใช้เมื่อไหร่
ครับ
ก็น่านั่งพักผ่อน
อา
นะครับนั่งคุยนั่งพูดคุยเป็นสไตล์ที่ผมชอบนะอาจารย์
ใช่ใช่ ครับ ฮะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าบ้านท่านนิดเดียวเนี่ยท่านจะไปทำนะครับแบบนี้มันจะกลายเป็นท่านอยู่ในที่แคบๆนะครับ
<laughs> เออ ฮะฮะฮะครับ เมื่อกี้แคบแล้วนะอาจารย์ไพศาลมัณฑนากรว่าไง
ครับ ก็รูปแบบของวินเทจเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของออกสไตล์
ครับ
antique
ใช่ใช่ใช่
นะดึงเอากลับมาใช้แต่ว่าข้างจาก VTR ที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นการผสมผสานหลายยุคหลายสมัยนะเครื่องเรือนบางตัวเนี่ยก็จะเป็นearly
อา ถูกต้อง
baroque
อืม
นะเป็นอิตาเลียน นะเป็นที่พวกขากลึงๆพนักสูงๆหุ้มผ้านะแต่อีกส่วนหนึ่งจะเป็น
อืมอืม อาใช่ใช่
arm ที่โค้งๆก็จะเป็น Art Deco ผสมเข้าไป
ฮะ
แล้วก็ใช้แนว ของอิฐก่อเข้ามานะฮะผสมผสานซึ่งจริงอิฐก่อนี่ผม
อืม
ว่ามันน่าจะเป็น industry นะฮะ
อาเป็น loft มากกว่า
ประมาณนั้นน่าจะเป็น loft อะไรสไตล์แต่ว่าก็เป็นการผสมผสานกันแต่ว่า
อา ใช่แล้ว
หลักใหญ่ใจความพอดูแล้วมันก็ได้บรรยากาศที่เป็น cozy แล้วก็ได้เป็นวินเทจ
อา
นะวินเทจที่แปลว่าของโบราณนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวยังมีอะไรอีกนิดหน่อยนะที่ซึ่งผมอยากจะถามท่านอาจารย์สินชัยเผื่อท่านยังมีอะไรจะเพิ่มเติมเชิญเลยครับอาจารย์
นะครับ
คือที่ผมชอบอีกอันคือ lighting นะอาจารย์
ฮะฮะ
ซึ่งผมว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะอาจารย์
ครับครับ
จริงๆแล้วไฟเนี่ยนะครับ
ครับ
มันทำให้สร้างมิติในการที่ได้อารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างสูงนะครับซึ่งทำเราจะเห็นงาน
อา ใช่ใช่ ใช่ใช่
built-in บางอย่างเนี่ยนะครับเป็นการ
ฮะ
loop เข้าไปนะครับ
ฮะฮะ
แต่พอซ่อนไฟเข้าไปปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นอีกมิติหนึ่งเลย
ครับ ถูกต้อง
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้
อืมอืม
ดีไซเนอร์เราค่อนข้างให้ความสำคัญมากซึ่ง
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยขอให้สังเกตตรงนี้ครับว่าให้ดีว่าบางครั้งงานดีไซน์เนี่ยมันอาจจะไม่หลุดไปยังไงมากมาย
ครับ ฮะ อืม
แต่แสงเนี่ยมันสร้างทำให้เกิดความกลมกลืนก็ได้ขัดแย้งก็ได้
ฮะ ครับ
แต่แสงจะช่วยกลบเกลื่อน
ครับ
อย่างที่อาจารย์พูดว่าในนี้มันมีหลายสไตล์
ครับ
แต่บางครั้งแสงเนี่ยที่มันมีมืดสว่างมีการซ่อนมันทำให้กลมกลืน เพราะฉะนั้นเรื่องของแสงเนี่ยเป็นเรื่องของสำคัญมากผมอยากให้ท่าน
ฮะ ใช่
ผมคิดว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยจะให้ความสำคัญในส่วนนี้น้อย
ครับ ฮะฮะ
นะฮะพอบอกให้ดีไซเนอร์ดีไซน์ก็ดีไซน์อาคารเป็นดีไซน์ไปนะครับแต่ไฟเนี่ยไม่ค่อยสนใจเป็นไฟสว่าง
ครับ ฮะฮะ
lighting เป็น direct ธรรมดา
ฮะฮะ
เพราะนั้นท่านลองดูให้ดีเนี่ยจาก
ใช่ใช่
VTR เนี่ยนะครับว่า
ครับ
ในตู้แต่ละอย่างมีซ่อนท่านจะไม่เห็นเลย
ฮะ
ถ้าจะเห็นที่เป็น direct ก็จะเป็นเหมือนแสงดาวเท่านั้นเอง
อืมอืมใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมหันมาทางอาจารย์ไพศาลหน่อยว่าเมื่อกี้อาจารย์ศรีชัยพูดถึง
เห็นไหมครับ
lighting สร้างอารมณ์ได้ยังไงบ้างป่ะ
มันให้มิติของความลึกของภาพที่เกิดขึ้นนะเหมือนเราต้องการเน้นเฉพาะจุดนี้โฟกัสไปจุดนี้เน้นตรงนู้นเน้นตรงนี้
อืม อืม อาใช่ใช่ ใช่ใช่
สร้างสรรค์บรรยากาศขึ้นมาได้แต่ว่าผมมีข้อคิดอยู่นิดนึงผมก็พักนี้ผมคิดเรื่องนี้มาอยู่ระดับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ไปทำงานหลังๆเนี่ยผมจะเจอเจ้าของบอกให้เปลี่ยนเป็น LED ให้หมดเลย
อ๋อ
ใช่
คือทำอะไรบอกใส่
อ๋อๆ
ใช่ใช่
LED ไปเยอะ
ๆอืม
มันเป็นดาบสองคม
ครับ
ใช่ใช่
ว่าถ้าสมมุติว่าดีไซเนอร์เนี่ยเห็นว่ามันวัตต์มันต่ำมาก
ครับ
เราก็จะใช้ไฟเยอะขึ้น
อืม
แต่ว่าจุดประสงค์ของการทำวัตต์ต่ำเพื่อให้ประหยัดพลังงานเนี่ยมันมีเพื่อให้ลดพลังงานของโลกลง
อืม ครับ ถูกต้อง
และต้องคิดสองแง่อย่างนี้ด้วยไม่ใช่ว่าวัตต์ต่ำแล้วก็โอ้โหใช้กันเท่าเดิม
อื มๆๆ อื
ดีไซน์ไฟเปลอะไปหมดงี้ผมว่า
มๆๆครับ
เราก็ต้องพิจารณาเรื่องตรงนี้ด้วยแต่ไฟตัวนี้เป็นตัวสร้างบรรยากาศ
ๆอา ใช่ๆๆๆเดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปพบกับคลินิกบ้านแสนรักครับ
ครับ
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 2381 8388 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงของคลินิกบ้านแสนรักก็ต้องบอกเลยว่า ทุกคำถามคุณผู้ชมไม่ต้องรอถึงท้ายรายการนี้ตั้งแต่ต้นรายการโทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่นี้ก็ได้เลยครับนะฮะแล้วทุกคำถามเรามีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะแล้วเราก็ไม่เคยทอดทิ้งด้วยนะครับส่งรูปมาด้วยก็ดีนะครับผมขอไปที่คำถามแรกแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับคำถามแรกนั้นมาจากคุณธนชัย จากกรุงเทพเองนะฮะถามมาว่าอยากสอบถามจะซื้อบ้านพักตากอากาศมือสองนะครับจะมีวิธีการเลือกซื้อได้อย่างไร ท่านอาจารย์ไพศาลฮะ
ครับ อย่างแรกต้องตรวจสอบเรื่องกฎหมายก่อน
ครับ
นะฮะว่า <coughs> ไม่ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อุทยาน
อืม
หรือโฉนดเนี่ยถูกต้อง
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นที่ที่แบบว่าชาวบ้านเขาจับจองมาหรือที่รัฐบาลไม่ได้ออกอนุญาตให้เข้าไปสร้างได้
อ๋อฮะฮะ
แล้วก็มาหลอกขายกันอะไรอย่างนี้
ฮะฮะ
นะถ้าผ่านตรงนั้นได้ตรวจสอบได้แล้วเนี่ยวิธีตรวจสอบก็ไปที่อบต.หรือในพื้นที่ตรงนั้นแล้วสอบถามเขาถึงเรื่องของที่ดินตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงยังไงมีการเสียภาษีถูกต้องไหมอะไรไหม
อืม ครับ อืม
แล้วก็มาพิจารณาเรื่องกายภาพของบ้านอีกทีว่า มันอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมีรั่วไหมหลังคาไม้มีผุมีปลวกกินไหม
อืม อืมอืม
วัสดุที่เป็นโลหะต่างๆเนี่ยต้องตรวจสอบทั้งหมดเลย
ครับ
บานพับมือจับนะฮะเพราะมันจะโดนน้ำเกลือเนี่ยกัดกร่อนแล้วมันจะเป็นสนิมมันเปราะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
มันก็จะผุพังได้ง่ายนะครับก็ตรวจสอบเรื่องเหล่านี้เท่านั้นเอง
อืมอืม ครับครับ
อย่างอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ฮะฮะต่อไปเป็นคำถามจากคุณรัชนะฮะคุณรัชถามมาว่า
ครับ
คุณรัชจากกรุงเทพนะฮะอยากทราบว่าถ้าจะขายคอนโดจะดำเนินการอย่างไรค่าใช้จ่ายการทำสัญญาทำอย่างไรจึงจะรวดเร็วและปลอดภัยที่สุด ครับนะฮะอาจารย์ศรีชัยฮะครับ
คือ ถ้ารวดเร็วปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ฮะฮะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้บริษัทตัวแทนเนี่ย
ครับ
โบรกเกอร์ที่เป็นตัวแทนนะครับผมว่าวันนี้บ้านเราก็เจริญแล้วล่ะ
ฮะ ครับ
เรื่องสัญญาค่อนข้างเป็นมาตรฐานละ
ครับ
อันนั้นดีที่สุดเลยท่านไม่ต้องทำอะไรท่านอาจจะได้น้อยนิดนึงแต่ท่านสบายใจได้
อืม อ๋อ
นะครับว่าเดี๋ยวนี้บริษัทตัวแทนพวกนี้เป็นมืออาชีพแล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปสัก10 ปี 20 ปีผมจะไม่แนะนำ
ครับ
ให้ท่านขายเอง
ครับ
แต่วันนี้ผมยังคิดว่าคอนโดที่ท่านซื้อ ท่านยอมที่จะถามเราเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่คอนโดราคาปกติ
ครับ
คงเป็นคอนโดสมัยใหม่
ครับ
ดีที่สุดครับผมย้ำเลยเพราะว่าเรื่องนี้เคยมีประสบการณ์
ฮะ ครับ
นะครับทำเองขายเอง
ครับ
สัญญาซึ่ง ท่านแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะเดี๋ยวจะมีโทรศัพท์มาท่านต้องพาเขาไปดู
ครับ อืม ครับ
เห็นไหมครับท่านเสียเวลา
ครับ
เพราะนั้นผมบอกว่าแต่วันนี้บริษัทตัวแทนค่อนข้างมาตรฐานแล้วเยอะแยะเลยครับ
ครับ ฮะ
ผ่านตัวแทนดีที่สุดครับ
ครับฮะรายการบ้านแสนรักเรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วฮะก็แน่นอนครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านทั้งอาจารย์ไพศาลตั้งคณิตแล้วอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองแล้วครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการบ้านแสนรักเราครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักของเราแล้วก็วันนี้ผมพร้อมอาจารย์สิงห์ชัยทุ่งทองและอาจารย์ไพศาลตั้งคำนิตคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ